สวัสดีค่ะท่าน FC สวัสดียามเย็นที่ฟ้าครึ้มนะคะ เด็กๆก็มาชมบรรยากาศยามเย็น ฝนใกล้จะตกเต็มทีแล้วนะคะ ค่ะนั่งชมนกชมไม้กันหน้าบ้านสลอนเลยนะคะ แหมนำโชคเธอเกินไปแล้วนะ ลูกชายเธออยู่ตรงไหนทองแท้อยู่ตรงไหนเนี่ยนำโชคเขาไปยืนอยู่ใกล้ๆตลอดเลยนะคะ พารวยแอบมองอะไรครับ พารวยแอบมองอะไรครับ หางกระดิกดิกดิก มาออกมาเลย